สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็อยากจะมาขอบคุณนะคะ คนที่กดไลค์ให้ 11 คน แล้วก็ยอดดูนะคะ 1,000 คน คือทีแรกก็เห็นแล้วก็ติด คือแบบกรี๊ดดังมาก ดีใจมากเลย คนดูเป็นประมาณ 1,000 คนนะคะ โอเค เราจะเข้าเกมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ มาแล้วนะคะ คือคลิปก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเสียงดังไปเป็นเสียงดังมากเลยนะคะ ก็จะมาแก้นะคะ ตอนนี้นะคะ เกดมีแฟนอยู่ประมาณ 15 คนแล้วค่ะ เห็นที่เป็นหัวใจสีแดงตรงนี้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ 15 คนแล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะ โอเคนะคะ นี่ แล้วก็มาแบบแต่งตัวสวยนะคะ ถ้าไม่เชื่อใช่ปะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าเราอะมีแฟนบรรดาแฟนเราเยอะมากนะคะ เรียกมาก่อน นี่คือแฟนของเรา แฟนที่แบบประมาณแบบว่า 15 คนอะไรอย่างเงี้ย เกดก็มาเล่นมาแบบว่าสักพักแล้วนะคะ นี่ เราเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ถึงจูบได้เนาะ เออปะ เนี่ย แล้วก็พาผู้นะคะ ไปนอนได้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะตามเราไปแบบทุกฝีก้าวเลย เขาเป็นแฟนเรานะคะ เนี่ย นี่ เห็นปะ เขาก็จะมานอนกับเรา เพราะว่าเขาอะเป็นแฟนเราแล้ว อันนี้เกดเล่นมาแบบว่าสักพักแล้วนะคะ เล่นมาแบบว่าแบบสักพักแล้วอะไรแล้ว เกดมีแฟนประมาณ 15 คนนะคะ คือก็ถือว่าอะไรอย่างเงี้ย มาเล่นได้สมควรแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาขอบคุณประมาณคนยอดดูประมาณ 1,000 นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่มาดูกันนะคะ แล้วก็กดไลค์ 11 คนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ก็ <laughs> ดีใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวพาผู้เนี่ย เลี้ยงข้าวตอบแทนทุกคนแล้วกันค่ะ ฮะ นี่นะ ลืมพาผู้ ลืมพาผู้ไป เนี่ย อย่าลืมทิ้งผู้นะคะ ให้ผู้กอดเนี่ย กอดมือเราก่อนนะคะ แล้วก็เราก็สุ่มวาร์ป สุ่มวาร์ปไปเลยค่ะ อะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ย พาผู้ไปกินข้าวนะคะ เอ้า ปิดร้านเหรอ เนี่ย พาผู้ไปกินข้าวนะคะ ร้านนี้ก็ได้ อะไรก็ได้ ร้านไหนก็ได้ อ่ะ ปล่อยผู้มาหน่อย เพราะว่าเราจะสั่งข้าวนะคะ เอาอัน 1,000 แล้วกัน อ่ะ เลี้ยงผู้กินข้าวนะคะ อ่าฮะ แล้วก็แต่งตัวเป็นนางฟ้านะคะ ก็ที่กลับมาเล่นแล้วก็อัดเลยนะคะ พอดีว่าเพิ่งมาอัดตอนนี้เพราะว่าเน็ตมันแรงนะคะ <laughs> อะไรอย่างนี้ ก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงอัปเดตมาทุกครั้งเวลาที่มีเน็ตนะคะ ก็ที่หายไปหลายเดือนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือไม่มีเน็ตจริงๆนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว